สวัสดีทุกคน Kook on Tour วันนี้ครับอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาชนประเทศลาวนั่นเองครับวันนี้ผมมารีวิวเครื่องดื่มที่ใครเจอครับไปที่ลาวนี่ก็จะต้องเจอแน่นอนครับที่ลาวนั่นก็คือ SOMERSBY SOMERSBY นั่นเองครับ ถ้าไปลาวนะจะเจอแน่นอนครับร้านตามร้านเบียร์ก็จะมีเบียร์แล้วก็ SOMERSBY ครับซึ่งมันก็เหมือนคล้ายๆกับไวน์บ้านเราครับพวกสปายอะไรพวกนี้ครับวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงครับในลาวก็จะมีสี่รสชาติครับรสชาติแรกครับเป็นรสชาติเขาเรียกว่า แอปเปิลแอปเปิลไซรัปอ่ามันก็ของตัวนี้นะมันจะเป็นเครือเดียวกับของเบียร์เคยลาวกับเบียร์ลาวนั่นแหละครับเรามาดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะถูกใจพี่อ้นไหมฮะ แหม นะครับสตรอเบอรี่ครับอันนี้ก็เป็นสีแบบใสๆหน่อยแบบไซรัปนะ อ๋อ พี่อ้นลองดูครับเป็นยังไงครับรสชาติถูกใจไหม อืม เป็นไงครับรสชาติของสตรอเบอรี่รุ่นนี้ เป็นไงครับรสชาติเดี๋ยวผมชิมบ้างเป็นไงบ้าง อ๋อเหมือน ข้าวน้ำหมากรู้จักไหมข้าวน้ำหมากบ้านเราอ่ะ
เหมือนซาโทบ้านเราเลย
มันคล้ายๆกับสาโทบ้านเราครับ กินแอปเปิลนี่คือแบบ
แต่แต่กิน
ข้าวสาโทบ้านเราชัดๆเลยครับตรงนี้
แต่ ก็มีกินแอปเปิลอ่อนๆกินแอปเปิลเขียวอ่ะ
อ่ามีกลิ่นแอปเปิลเขียวออกนิดๆเนาะ พอได้พอได้ ก็ถือใครชอบซ่าๆเนาะออกจากซ่าๆหน่อย เขาบอกว่าแอลกอฮอล์ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ ก็พอๆกับอ่าที่บ้านเราครับอ้าวลอง อ่ารสชาติครับ รสชาตินี้พอได้ไหมไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปเป็น รสแบล็คเบอร์รี่ครับรสแบล็คเบอร์รี่ออกจะสีแบบแบล็คเบอร์รี่หน่อยครับลองดูครับเป็นไงครับ แบล็คเบอร์รี่ครับ อ่าพี่โอนพี่โอนลินให้พี่โอนหน่อยครับ มา โอ้โหนี่ออกกินออกเยอะกว่าเนาะอันนี้กลิ่นของแบล็คเบอร์รี่จะออกเยอะกว่า
มันจะแก้ไขเด็กอะ
เฮ้ยรสดีครับพี่บอลบอกเหมือนยาแก้ไข้เด็กโอ้โห
จะแก้ไอเด็กนะชากิโอเมื่อก่อนเลย
เหมือนยาแก้ไอเด็ก เหมือนยาแก้ไอเด็กใช่ไหม เฮ้ย แต่กลิ่นมันได้อยู่นะกลิ่นมันแรงกว่าตัวนี้ไหมหอมกว่าเนาะ หอมกว่าของเบียร์ตะกี้นี่ครับ แบล็คเบอร์รี่เป็นไงครับบอกเหมือนกิน เทียบกับเทียบกับตะกี้นี่เป็นไงบ้าง ชอบแบบไหนมากกว่า
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
ไม่ชอบกินแรง
ไม่ชอบกินแรงๆอ๋อพี่อ้นชอบแบบไซรัปแบบนี้ อันนี้ผม อืมกินเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ครับต่อไปเป็นรส อันนี้สีสันสวยงามมากเลยรสสตรอเบอรี่ and กีวีว้าวตัวนี้ สตรอเบอรี่ and กีวีครับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ and กีวี ปั๊บเอาให้ มา ลองดูครับ โอ้ยอันนี้สีสวยใช้ได้อ่าพี่อ้น ชนหน่อยครับ เออนี่กลิ่นออก มันออกไหมเนี่ยสตรอเบอรี่ and กีวีอ่ะ เป็นไงพี่อ้นอันนี้แบบอันนี้ออกเปรี้ยวกว่าเนาะความเปรี้ยวมันจะเยอะกว่าเพื่อนเลยครับสำหรับรสนี้ ใครชอบเปรี้ยวๆนี่ต้องแบบสตรอเบอรี่ and กีวี
ๆกลิ่นสตรอเบอรี่ไม่ค่อยมีเลย
สตรอเบอรี่ไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
อืม
ได้เปรี้ยวๆของกีวีมากกว่า
เออใช่แค่กีวีของพี่มากกว่า
ใส่ได้แต่สี
ตัวนี้ก็ใครชอบเปรี้ยวๆเนาะต้องรสนี้เลยสตรอเบอรี่ and กีวีครับใครชอบแบบเปรี้ยวๆเนาะต้องลองตัวนี้ อืม ต่อไปครับรสสุดท้ายครับ รส watermelon รสแตงโมนั่นเองจ้าครับ อ่าแตงโมครับ แตงโมจินตลามาแล้วอ๋อซ่อนตัวโอ้ยฟองซ่าอะไรนี้อันนี้สีออกอ่อนๆหน่อย อ่าพอครับเดี๋ยวเมา <laughs> เป็นไง แตงโมอ่ะกินออกไหม ได้อยู่นะกินแตงโม เฮ้ย อันนี้ออกหวานมันทำไมมันคล้ายๆกันหมดเนาะ เราเล่นหรือเรากินหลายอันแล้ว
อันนี้เปรี้ยวกว่าอันนี้เปรี้ยวน้อย
อ่าเปรี้ยวน้อยของ
กลิ่นเมลอนแตงโมไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเลย
สตรอเบอรี่กีวีจะรู้สึก อันนี้จะเปรี้ยวสุดเนาะอันนี้เปรี้ยวรองลงมาอันนี้ก็จะเปรี้ยวละมุนลงมาของแบล็คเบอร์รี่เนาะตัวนี้น่าจะเป็นแบบหวานสุดเนาะแอปเปิลเนี่ยจะหวานสุดละ
อืม
อืม SOMERSBY ครับของเราครับการรีวิวเราก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ที่ลาวเคยลาวก็ราคาประมาณยี่สิบพันกีบยี่สิบสองพันกีบก็สองหมื่นสองพันกีบก็ประมาณขวดละยี่สิบกว่าบาทครับไม่แพง ไม่แพงที่ลาวคือพวกเครื่องดื่มนี้ไม่แพงมากเลยอืม อ่าเรื่องอันดับความชอบของพี่อ้นครับชอบรสไหนมากที่สุด ถ้า นี่เป็นรสอะไรนี่รสแรก นี่ watermelon แตงโมรสกีวี อ๋อ ของพี่อ้น
อันนี้อันนี้เหมือนกินยา
กิน <laughs> พี่อ้นชอบแตงโมเป็นอันดับแรกครับแตงโมอ่ารสแตงโมครับพี่อ้นชอบแตงโมลองมาก็เป็นสตรอเบอรี่ and กีวี แล้วก็รสแอปเปิลสลัด แล้วก็รสสุดท้ายครับเหมือนกินยาก็บอกแบล็คเบอรี่ส่วนผมนะชอบอันนี้อันแรกเลยครับ อันนี้เลยครับ apple syrup อ่าแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นตัวนี้ครับเปรี้ยวแล้วหน่อยเป็นสตรอเบอรี่ and kiwi อ่านี่ผมจะชอบลองมาหน่อย ตัวนี้ก็ watermelon ผมชอบเป็นอันดับสามแล้วต้นแตงโมส่วนรสสุดท้ายนี่ชอบน้อยสุดจริงๆ แต่ก็พอกินได้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราเราจะมาลอง mix กับเหล้าไทยครับสุราข้าวหอมเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลอง mix ให้ดูครับว่าความมึนจะเป็นยังไง เดี๋ยวคอยดูครับ
A few moments later.
ต่อไปเราจะทำ SOMERSBY Bomb นะครับ ผสมกับอ่าเหล้าขาวของเราไทยอ๋อกับนี่ครับผสมกับสุราทิพย์ไทยนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวดูครับ <laughs> เอ้ยเราจะบอมให้ท่านดูครับ จัดไปครับจัดไปอือหือโอ้โหจัดเต็มมากครับ SOMERSBY Bomb ครับหนึ่งสองสามไอ้ยะโอ้ยครับลองดูครับเอาละครับ เราเลยมาชิมครับ SOMERSBY Bomb ครับเป็นไงครับ ผสมกับ อะไรนะแบล็คเบอร์รี่ผสมกับข้าวหอมไทย
ดีนะ
ดีนะอ้าวไหนผมลองดิ
ดีกว่ากินเปล่าๆ
ดีกว่ากินเปล่าๆครับพี่อ้นบอกดีกว่ากินเปล่าๆครับเออ มันเพิ่มอรรถรสลูกเล่น ใช้ได้เลยครับ นี่นะครับ ไทยลาว mix กันได้ลอง SOMERSBY ครับ มันอาจจะไม่ขมเหมือนของเบียร์แต่ว่ามันมีรสชาติของกลิ่นผลไม้อะผมว่าสาวๆน่าจะชอบนะแบบนี้ เพราะว่ามันเนาะกินง่ายเนาะไอ้ไอ้กดแล้วก็แอลกอฮอล์แค่ สี่จุดห้า ก็ประมาณเท่ากับเบียร์ครับ เมืองลาวเฮ็ดให้อ้ายเสน่หาครับ มาชนแก้วครับเชส